สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ วันนี้นำเสนอในหัวข้อ ไม่อยากโชคร้าย แค่วางเกลือตรงจุดนี้ของบ้าน สิ่งอัปมงคลกระเจิง เสริมโชคลาภค่ะ วางชามเกลือไว้สามตำแหน่งนี้เพื่อเสริมโชคลาภตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ย ท่านผู้ฟังคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ เกลือนอกจากจะนำมาใช้ประกอบปรุงรสอาหารแล้วนั้น ในศาสตร์ฮวงจุ้ย เกลือยังสามารถช่วยปัดเป่าสิ่งอัปมงคล ป้องกันวิญญาณร้าย และนำโชคลาภมาสู่ครอบครัวได้อีกด้วยค่ะ หากรู้จักวิธีการใช้ โดยการวางชามเกลือไว้สามจุดต่อไปนี้ เพื่อกระตุ้นโชคลาภตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ย สาม จุดวางชามเกลือเพื่อเสริมโชคลาภค่ะ หนึ่ง วางชามเกลือไว้หน้าบ้าน ประตูหน้าบ้านเป็นจุดที่สำคัญของการไหลเวียนพลังงาน ทั้งดีและร้าย ตามหลักของฮวงจุ้ยเชื่อกันว่า การวางชามเกลือไว้หน้าบ้านนั้น จะช่วยปัดเป่าสิ่งอัปมงคล ป้องกันวิญญาณร้ายที่จะเข้ามาก่อกวน ช่วยให้คนในบ้านอยู่กันอย่างสงบสุขราบรื่น นอกจากนี้การวางชามเกลือไว้หน้าบ้านนั้น ยังช่วยดับกลิ่นและไล่แมลงได้อีกด้วยค่ะ สอง วางชามเกลือไว้ใต้เตียง ตามความเชื่อในศาสตร์ของฮวงจุ้ย การวางชามเกลือผสมมะนาวไว้ใต้เตียงนอน จะช่วยป้องกันวิญญาณร้าย และเสริมโชคลาภค่ะ โดยให้นำมะนาวมาหั่นเป็นสี่ส่วน อย่าฝานเป็นชิ้นนะคะ และนำมาวางบนจาน หลังจากวางมะนาวบนจานเรียบร้อยแล้ว ให้โรยเกลือลงไป และนำจานมะนาวผสมเกลือไปวางไว้ปลายเตียง ด้านบนศีรษะ หรือใต้เตียงนอน หลังจากวางไว้หนึ่งคืนในตอนเช้า ควรทิ้งมะนาวและเกลือที่ใช้แล้ว แต่อย่าใช้มือจับมะนาวหรือเกลือบนจานเด็ดขาดค่ะ สาม วางชามเกลือไว้ตรงมุมบ้าน บ้านทุกหลังจะมีจุดโชคลาภอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ตามหลักของฮวงจุ้ยเชื่อว่าการวางชามเกลือไว้จุดนี้จะช่วยเสริมโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา ธุรกิจการงานราบรื่นค่ะ คนในครอบครัวจะอยู่เย็นเป็นสุข นอกจากนี้การวางชามเกลือไว้ทางทิศตะวันออก จะช่วยให้สมาชิกในครอบครัวสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งหากผสมเกลือ น้ำ และเหรียญลงไปด้วยกัน ยิ่งจะส่งเสริมให้ดียิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวิธีการทำให้ทำดังนี้ ใส่เกลือลงในโหลแก้วหรือชาม ประมาณ สามในสี่ส่วนของภาชนะ นำเหรียญหกเหรียญมาวางเรียงบนเกลือเป็นวงกลม เทน้ำลงในโหลแก้ว หลังจากนั้นวางโหลแก้วบนผ้ารอง แล้วนำไปวางไว้ที่มุมบ้านค่ะ สำหรับข้อห้ามมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ห้ามปิดปากโหลแก้วเด็ดขาด สอง ห้ามวางไว้ในพื้นที่ปิด เช่น ตู้ ลิ้นชัก เพราะจะทำให้สูญเสียพลังงาน สาม เมื่อครบหนึ่งปีควรเทเกลือทิ้งและเหรียญทิ้ง แล้วเปลี่ยนชุดเกลือ น้ำ และเหรียญชุดใหม่ค่ะ ดูดซับ ปู่ย่าบอกว่าให้โรยเกลือรอบบ้าน ขับไล่สิ่งชั่วร้าย ดึงดูดโชคลาภ ภูตผีไม่ก้ำกลาย ท่านผู้ฟังคะ ในสมัยโบราณแต่ก่อนนั้น เกลือสามารถขจัดสิ่งอัปมงคลชั่วร้ายได้ คนโบราณจะเรียกว่าโดนลมเพลมพัด เกลือสามารถล้างอาถรรพ์ สามารถกำจัดภัยได้ ตามความเชื่อ เชื่อว่าเป็นภัยที่มองไม่เห็น จะมีอาการหนาวหนาวร้อนร้อน ครั่นเนื้อครั่นตัว เหมือนจะเป็นไข้ แต่คำโบราณเชื่อกันว่า เกิดจากคุณไสยหรือบางสิ่งบางอย่างที่เรามองไม่เห็นค่ะ คนโบราณจะแนะนำให้ใช้เกลือเม็ดหรือเกลือป่นเพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้าย ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเกลือนี้มีว่า เกลือสามารถขจัดสิ่งอัปมงคลและสิ่งชั่วร้ายได้ค่ะ อย่างเช่น ในสมัยโบราณหากมีการไปงานศพ เมื่อกลับถึงบ้าน ก่อนที่จะเข้าบ้านนั้นจะมีการโรยเกลือที่ทางเข้าบ้านเสียก่อน จึงค่อยก้าวเท้าเข้าบ้านค่ะ หรือเพียงนำเกลือหนึ่งกำมือใหญ่ๆละลายน้ำร้อน เสร็จแล้วนำมาผสมน้ำธรรมดา ตอนนี้เราจะได้เกลือเข้มข้นเค็มๆในน้ำอุ่น จากนั้นอาบน้ำให้สะอาด เมื่ออาบเสร็จแล้วนำน้ำเกลือดังกล่าวมาอาบราดให้ทั่วทั้งตัวตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า จากนั้นทิ้งไว้ สามถึงห้า นาที แล้วจึงล้างออกให้สะอาด จะอาบน้ำสบู่และแชมพูสระผมอีกรอบก็ได้ค่ะ สุดท้ายถ้าจะอาบน้ำมนต์อีกรอบก่อนเช็ดตัวก็จะดียิ่งขึ้น ในศาสตร์ฮวงจุ้ยจะมีการนำเกลือมาใช้ให้เกิดประโยชน์ คือการนำเกลือมาช่วยขับไล่สิ่งอัปมงคล บ้านเรือนใดมีปัญหามากๆ มีแต่เรื่อง หรือเมื่อเราไปซื้อบ้านมือสอง รถยนต์มือสอง ต้องการล้างอาถรรพ์ไม่ดีเหล่านั้น ก็จะทำโดยการนำเกลือเม็ดมามากๆหน่อย ผสมกับเศษสตังค์ กี่บาทก็ได้ค่ะ เมื่อผสมแล้วจึงนำไปโปรยหว่านให้ทั่วบ้านหรือทั่วรถยนต์ ทิ้งค้างไว้หนึ่งคืน จึงกวาดให้เกลี้ยง ใส่ในห่อผ้าขาว และนำไปไว้วัดหรือโคนต้นไม้ใหญ่ อย่างไรก็ตามความเชื่อเกี่ยวกับเกลือ ถือว่าเกลือเป็นสิ่งดูดซับโชคดีเข้าบ้านได้ และยังปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้ คนจีนถือว่าเกลือนั้นแก้ฮวงจุ้ยไม่ดีได้ค่ะ เช่น ถ้าฮวงจุ้ยห้องน้ำไม่ดี ก็จะวางชามเกลือไว้ในห้องน้ำ ในครัวควรมีเกลือติดครัวอยู่เสมอ เกลือเหล่านี้จะช่วยดูดซับเชื้อโรคและความชื้น จะช่วยให้คนในบ้านแข็งแรง ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วย อีกทั้งยังมีประโยชน์ต่างๆนานาอีกด้วยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เรียกได้ว่าอะไรที่เขาว่าดีเราก็ทำตามไว้ไม่เสียหายค่ะ แนะวิธีเรียกเงินเข้าบ้านแบบง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้ ไม่ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ต้องท่องคาถา โดยการปรับฮวงจุ้ยของห้องครัวและบ้านของคุณ ตามวิธีต่อไปนี้ ใครทำตามแล้วดีแล้วรวย หนึ่ง ข้าวสาร ฮวงจุ้ยห้องครัวที่ดีจะต้องมีข้าวสารเต็มถังอย่าให้ขาดค่ะ เชื่อว่าจะทำให้เจ้าของบ้านและผู้อาศัย มีกินมีใช้ไม่ติดขัด เงินทองไม่ล่อยหลอ เหมือนข้าวสารที่เต็มถังอยู่เสมอ สอง ไข่ไก่ ไข่ไก่เปรียบเสมือนทองคำ การวางไข่ไก่แปดฟองใส่ตะกร้าเอาไว้ในห้องครัว เปรียบเสมือนการวางทองคำไว้ในบ้าน จะช่วยเสริมดวงการเงิน ทำให้เจ้าของบ้านร่ำรวย มีกินมีใช้ไม่มีหมดค่ะ สาม จาน จานเสริมโชค หากสังเกตจะพบว่าตามภัตตาคารอาหารใหญ่ๆ มักจะใช้จานทรงกลมสีขาว เป็นเพราะจานทรงกลมเป็นตัวแทนของรากฐานที่อุดมสมบูรณ์ จะช่วยให้ฐานะทางการเงินมีความมั่นคงค่ะ สี่ เตาไฟ เตาไฟเป็นตัวแทนของโชคลาภของคนในครอบครัว ดังนั้นจึงต้องตั้งเตาไฟไว้ติดกับกำแพงที่เป็นผนังทึบ หากตั้งเตาไฟเตาแก๊สไว้ลอยๆกลางห้องครัว จะทำให้ขาดพลังขาดโชคลาภ การเงินมีปัญหาค่ะ ห้า ตำแหน่งห้องครัว อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นแล้วว่า ห้องครัวเป็นเหมือนขุมทรัพย์ของบ้านค่ะ ดังนั้น ตำแหน่งที่ตั้งของห้องครัวจึงเป็นสิ่งสำคัญ ฮวงจุ้ยห้องครัวที่ดีไม่ควรตั้งอยู่หน้าบ้านหรือกลางบ้าน เพราะจะทำให้เงินทองรั่วไหลง่าย โชคลาภอาจจะถูกคนอื่นเขาแย่งไปได้ค่ะ หก นาฬิกาแขวนทรงกลม ทุกบ้านทุกสถานควรต้องมีนาฬิกาแขวน แต่ถ้าให้ถูกหลักฮวงจุ้ย นาฬิกาแขวนนั้นจะต้องเป็นทรงกลม และที่สำคัญควรอยู่ในตำแหน่งเมื่อเราเดินเข้ามาต้องเห็นทันที อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือเรื่องการตั้งเวลาค่ะ ควรตั้งเวลาให้ตรง ไม่เร็วหรือช้าเกินไป เพราะสิ่งนี้จะช่วยกระตุ้นให้คุณนั้นได้รายได้ ได้เงินทองที่ตรงเวลา หากใครมีลูกหนี้ก็จะได้คืนตามเวลาที่กำหนดและเต็มจำนวนค่ะ เจ็ด ถังหรือขวดน้ำ โดยถังใส่น้ำนั้นต้องเต็มถัง และถังต้องใสมีฝาปิด ถังน้ำตามหลักฮวงจุ้ยเปรียบเสมือนความมั่นคง และความชัดเจนในเรื่องการเงิน จะช่วยให้เรามีเงินเก็บมากขึ้น แต่หากพื้นที่ในบ้านไม่เอื้ออำนวย อาจใช้ขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร ใส่ขวดให้เต็มแล้วปิดฝาไว้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แปด เสื่อ มีความเชื่อว่าเสื่อเป็นสัญลักษณ์ของความมุมานะในการหาเงิน เนื่องด้วยในสมัยก่อนนั้น ชาวจีนที่เข้ามาสร้างเนื้อสร้างตัวในประเทศไทย โดยมีเพียงเสื่อผืนหมอนใบเท่านั้น แล้วจึงก่อร่างสร้างตัวจนมั่นคง ตามความมงคล เสื่อจึงเป็นตัวแทนของความขยัน โดยเสื่อที่คุณควรมีในบ้าน ต้องมีสภาพที่สมบูรณ์ ให้วางไว้ใต้บันไดบ้าน ตามหลักฮวงจุ้ยถือว่าเป็นการปูทางรวย และจะช่วยเพิ่มความอดทนความสามารถในการหาเงินให้กับคุณและคนในครอบครัวค่ะ เก้า โมบายหรือกระดิ่งลม จะเป็นเหล็กเป็นดินเผาเป็นไม้ก็ได้เช่นกันค่ะ การแขวนโมบายจะช่วยเรียกเงินเข้ามา และเรียกโชคเรียกลาภเข้ามาให้กับคนในบ้าน ดังนั้นในการแขวนโมบาย ถ้าจะเรียกโชคลาภ เรียกเงินเรียกทอง ต้องแขวนหน้าบ้านค่ะ แต่ถ้าใครต้องการที่จะสะท้อนพลังด้านลบ ยกตัวอย่างเช่น หลังบ้านเราติดกับโรงพยาบาล ติดกับวัด พื้นที่ร้างทางสามแพร่ง สถานที่อโคจรต่างๆ จะนิยมนำโมบายมาแขวน เพื่อช่วยลดพลังงานด้านลบ ดังนั้นต้องดูทิศทางในการแขวนให้เหมาะสมค่ะ
NokBan Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ มากดติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆนี้ค่ะ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ